มึงรู้ปะที่กูให้มึงกลับไปเช็คตัวเองอะกูอยากให้มึงกลับมาบอกกูมากกว่า ว่ามึงไม่ได้ชอบพี่เขาอะไม่ใช่กลับมาพร้อมตัวหนังแบบเนี้ย
ทำไมวะ
มึงลืมไปแล้วเหรอไอดอลมีความรักไม่ได้นะเว้ยและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกูถึงเลือกที่จะไม่รับผิดชอบอะไรเกี่ยวกับซิงเกิลนี้เลย เพราะกูคงเป็นมาสต่อไปไม่ได้แล้วอะคือกูมีแฟนแล้วอะ
อะไรนะ
ก็อย่างที่มึงได้ยินนั่นแหละ
แต่มึงมาลงกับพวกกูเป็นคนแรกๆเลยนะ
กูแค่อยาก support ให้พวกมึงทำงานกันต่อไปได้อะเพราะกูคงทำต่อไปไม่ได้แล้วไงส่วนเรื่องของมึงอะถ้ามึงรู้ตัวตอนเนี้ยมึงอาจจะยังอยู่ได้ทันแต่ว่ากูกับเขาอะเรื่องราวมันเยอะเกินกว่าที่กูจะทิ้งเขาได้แล้วอะ
แต่มาร์สมันมี5คนมาตลอดเลยนะ
มาสไม่จำเป็นต้องมี5คนเว้ยมาสมีแค่4คนอะก็เป็นมาสที่สมบูรณ์แบบได้มึงเป็น main vocal ไอ้จูนเป็น sub vocal นาโนเป็น main dance ส่วนดีแลนด์อะเป็น main rap เห็นปะมันครบแล้วจริงๆเว้ย
แค่ห่างกับเธอนิดเดียวก็จะตายแล้ว